ช่วงนี้สภาพร่างกายก็ค่อนข้างดีเลยนะคะ แล้วก็ ช่วงนี้ฝึกซ้อมเป็นอย่างหนักค่ะ แล้วก็มีความฟิตที่เต็มที่ค่ะ พร้อมที่จะไปแข่งขันในรายการต่อไปค่ะ ช่วงปีที่ผ่านมานะคะ ก็รู้สึกว่าตัวเองทำได้ เกินเป้าค่ะ เพราะว่าตอนแรกคิดว่าอาจจะไต่ได้ไม่ถึงแรงต่ำประมาณไม่ถึงแรง60 โล แต่ตอนนี้ก็คือหล่นมาอยู่ประมาณ 53 50 56 ค่ะ ประมาณนั้นค่ะ ก็รู้สึกทำได้เกินเป้าค่ะ ค่ะก็รายการที่เหลือนะคะ ก็จะมีเดือนหน้ามีฮ่องกงค่ะ แล้วก็มีเยาวชนโลกค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นน่าจะมีเป็นหาแมตช์แข่งพวก 300 500 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆตั้งเป้ากับรายการเยาวชนโลกค่ะ เพราะว่าอยากจะคว้าเหรียญมาให้ประเทศไทยอะค่ะ ถ้าทำได้ก็อยากทำให้เต็มที่ค่ะ
มีการเตรียมตัวสำหรับศึกเยาวชนชิงแชมป์โลกไว้มากแค่ไหนครับ
ค่ะก็ฝึกซ้อมมาเป็นอย่างหนักค่ะดูแลเรื่องสุขภาพร่างกายเป็นอย่างดีเลยค่ะ
มีฝึกซ้อมอะไรตรงไหนเป็นพิเศษไหมสำหรับเพื่อแบบไปแข่งในช่วงครึ่งปีที่เหลือนี้
ก็จะมีฝึกเรื่องความแข็งแรงแล้วก็ความทนทานมากขึ้นค่ะ
เป้าหมายก่อนจบปีครับ อันดับโลกนะคิดว่าตัวเองจะอยู่ที่อันดับที่เท่าไหร่ดี
เป้าหมายคือคาดหวังว่าจะให้ต่ำกว่า 50 ให้ได้ค่ะ ก็สำหรับตัวพิงนะคะ พิงคิดว่าอาจจะไม่ได้มีผลมากเพราะว่าพิงไม่ได้ทำการหยุดไปเลยอะค่ะ เหมือนพิง แค่อาจจะซ้อมเบาลงเพื่อให้สุขภาพร่างกายเราฟื้นฟูหรือดีขึ้นนะคะมากกว่า แต่ว่าคิดว่าไม่ได้มีผลกับการแข่ง